กลับสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ในตอนขับเข้าสู่ซ่องไลฟ์สไตล์วิทยานงศักดิ์เนาะอยู่กับข่าวพระเจ้าเนาะทนงศักดิ์เส้นเก่าเส้นเก่าเนานะก่อนอื่นกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องโม้ทุกสุดทุกคนเนะาะจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่อทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อากาศเยนน็นบะ่อหรืออากาศฮอนทุกคนเนาะสวงว่า แน่นอนเนาะเชิงวันพี่ๆหลายคนบอกกับคอมเมนต์ว่าอากาศเย็นเนาะอยู่ทางภาคเหนือของไทยเนาะฝั่งกลางว่าจะเป็นทางภาคอีสานเนาะที่ติดกับสายแดนลาวเนาะก็อากาศเย็นหลายเนาะนครพนมไปสินะทุกคนเนาะสิบสามสิบห้าองศาไปสินะได้กับหักษาสุขภาพมดลึกสู่ทุกคนเนาะทุกคนเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นวัดเป็นไข้ได้ง่ายเชิงวันอยู่นครหลวงพอบางเมื่อนี้อากาศเย็นหลายเนาะทุกคนเนาะในตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิหาองศาเนาะประมาณ อ่าบ่ายๆเนี่กับประมาณ10องศา10ปลาย13 14องศาก็โอเคแต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่นะทุกคนเนาะอ่าในรายก,า,การหักษาสุขภาพนเนาะสำหรับพี่ทานได้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะอย่าลืมกด subscribe เนาะฝากกด subscribe ทุกคนเนาะแล้วก็อย่า,าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบอกผ่านคลิปใหม่ๆของข่าวประชานั่นเองเน,ะนาะใช่ป่ะเมื่อกี้เนะะาะข่าวประชาไปเลื่อนเห็นคลิปหนึ่งทุกคนเนะาะส่งว่าเป็นคลิปอ่าจากช่องโลกอ่าสองโลกคอมเมนต์นะทุกคนเนาะก่อนอื่นขออนุญาตคลิปเสียงเนาะที่เราจะมาฟังกันเมื่อนี้เนาะเพื่อนว่าคนลาวแห่สายถนนไทย ขับทะลุไทยเป็นทางลัดย่นเวลาลงครึ่งอันนี้แม่นแทบบ่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื่อนี้เราจะมาฟังแล้วเราจะมาตอบเนาะอ่าแล้วมาอ่านความคิดเห็นของบพีคนไทยนะว่าเออเพื่อนมีความคิดเห็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะอ่ะก่อนอื่นเนาะในปัจจุบนนันในาะทางประเทศเราเนาะอ่าเส้นทางเหล็ก เส้นทางลักเนาะเส้นทางหลวงจากนครหลวงวีจันไปหาจัปสักของเราเนาะแปัจจุบันในเฟ่มกำลังก่อสร้างเนาะทุกคนเนาะอาจจะมีบางจุดที่แล้วบางจุดอาจจะยังบ่ทันสําเร็จเนาะก็อาจจะเห็นให้าทางก็ยังบ่ทันดีเถื่อเนาะอาจจะมีจจะหนาฝนไาสิเนาะทางก็อาจจะเปื้อนเนาะหนาแห้งก็อาจจะมีฝ่นาสินเะนาะและเป็นอย่างนเนาะคนลาาที่อยู่สวรรเขตหรืออยู่ภาคใต้เนาะจึงหลัดจากมุกดาหารมานครหลวงอีจันเนาะสมมติว่าเดินทางมัน มันมันไวก่อนเนาะทุกคนเนาะเส้นทางก็ใกล้ขึ้นเนาะทุกคนเนาะก็โดยส่วนตัวเนาะตอนตอนที่ขับพระเจ้าจะกลับสวรรค์เนาะรับพระเจ้าก็ยังคิดงอนเนยจาว่าเส้นทางมันใกลเนาะการเดินทางประมาณ13-14ชั่วโมงเนาะปกติเนาะทางดีก็จะบวชประมาณนั้นเนาะจะประมาณ8-9ชั่วโมงเนาะในการเดินทางจากนครหลวงพะบางไปสวรรค์เขตเนยจาว่านปัจจุบันนี่เนาะเพิ่นกำลังก่อสร้างเส้นทางสินะอ่ะเนี่ยอย่างหนึ่งการเห็นใจเพื่อนเนาะเพิ่นกำลังก่อสร้างเพราะว่ามันยังโมเลวเถื่อนเนาะบางจุดก็ดีบางจุดกะอาจจยังแบบ ยังเป็นฝุ่นอาจจะยังเป็นขุมเพราะว่าเพิ่นกำลังก่อทางขึ้นนะนะทุกคนเนาะเพราะว่ายังวัดไปูนยางเถื่อเนาะเวลาฝนตกหรือว่ายามแล้วสิเนาะอาจจะเป็นเป็นฝุ่นเนาะทุกคนเนาะอ่ายามฝนก็อาจจะอ่าเคลื่อนว่ามันเมื่อกันนะทุกคนก็เสี่ยงต่อเกิดเกิดอุบัติเหตุไปสินะเนาะก็ปัจจุบันนี้เพิ่อกาลังเร่งมือเนาะให้มันสำเร็จเนาะกับวังว่าสิสำเร็จไปไว้นี่เนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็อยากให้ทางบ้านเฮามันดีเนาะเพราะว่าเดินทางจะได้สะดวกนะทุกคนเนาะและอ่าล่าสุดเนาะข่ะพี่เจ้าอ่าตอนอ่่าที อาศัยอยู่ในคอ ja, นโลมิจันนวัดศิกับสวรรค์นั่นสินะข้าพเจ้าคิดว่าเออถ้าเดินทางจากมุกดาหารไปเดินทางจากหนองคายไปมุกดาหารแล้วก็จากมุกดาหารไปสวรรค์นะคือสิสะดวกก่อนนะเพราะว่าทางบานเพลินมันเป็นปูยางหมดแล้วเนาะอ่าด้วยส่วนตโก็บคิดแบบสั้นเนาะแต่เนื่องจากว่าประเด็นก็คือเขาต้องอ่จาจะขึ้นรถเมล์เนาะจากอ่นานครโลมิจันไปหนองคายนะไปจำสแตมป์อยู่หนองคายแล้วก็ไปรอรถเมล์าจากหนองคายแต่เขายังไ่เคยไปจากเถื่อนนะทุกคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันสิยากยุง่ยงยากบวาัวเนาะ อันนี้ก็แล้วก็ขี่ส่วนตัวแต่ว่าถามหมู่ที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเนาะเราก็เดินทางจากจังหวัดมุกดาหารนะพ่ออยู่สวรรค์เนาะพ่อแม่เราอยู่สวรรค์เราก็ขับรถจากมุกดาหารมาหนองคายเลยเนาะมาเยี่ยมลูกว้สินะพ่อมันใช้เวลาหน่อยก่อนประมาณสี่ห้าหกชั่วโมงว้สินะคนก็ถือว่าไวพอสมควรเนาะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบโอ้เออถทามันมีทางดีมันก็สะดวกสบายนะแล้วล่าสุดเนาะข่าพเจ้ากลับบ้านข่าพเจ้าก็เก็บเงินเนาะทุกคนเผื่อไปซื้อปีนยนต์กลับบ้านเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาดายเนาะ การเดินทางเวลาที่ข่าพระเจ้าผักกับขอนขางแค่น้อยนะเวลาจํากัดกันเลยแบบเอออ่ะโฮมเงินเก็บเงินซื้อปีโยนขี่กลับเนาะประมาณหนึ่งสัปโมงกับฮอร์นนะทุกคนเนาะก็เลยเออโอเคอ่าถ้าอากาศก็โอเคนะทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าข่าวพระเจ้าไปนั่งเนาะไปนั่งอ่าหลุดกลับนะมาใช้เวลา13บสามัปโมงอ่าทุกเจ้ากินไรเบิ่งเนาะออกจากบ่อนที่ข่าพระเจ้าอยู่เนาะอ่าผู้ดอยเนี่ยนะคนเมืองพลทองไปหานครหลวงบางเนาะใช้เวลา แปดชั่วโมงเนาะจากหลวงพ่อบางเนะาะข้าพเจ้าต้องไปพักยู่หันคืนหนึ่งทุกคนจากหลวงพ่อบางหนังรถไฟไปเวียงจันทร์อันนี้จะหนึ่งชั่วโมงเนาะแต่ว่าต้องไปถ่าเพราะามันเวลามันบอกคือกันในเวลารห,หลดออกรหลดยังเนาะเขาต้องไปถาจอดทอดคำเนาะคันวาสีกับรหลดเมย์จากนครเวียงจันทร์อีกหนึ่งมือถัดไปทุกคนเนาะ ต้องไปถ่ายอยู่ที่ขรมวิจารณ์จนขำเนาะและออกตอนขำของจันขรมวิจารไปสวัสดิเขตอีกมือหนึ่งทุกคนอันนี้ใช้เวลาค่อนข้างจะจนเนาะประมาณสามมือพคนละเพื่อเดินทางซะหอนเนาะเมื่อยทุกคนเมื่อยครับพระเจ้าเลยตัดสินใจว่าเอออ่ะขอแต่เมื่อยแต่ไปหารูพของบางในกับพรเนาะทุกคนแล้วกันนะครับพเจ้าขี่ยนกลับเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผีคนไทยเนาะอยู่ถ่ายคลิปเนาะทุกคนแล้วก็มาฟังข้อมูลจากช่องเราคอมเมนต์นะครับพระเจ้าจะไปเอา ภูวิดีโอขึ้นนะเดี๋ยวคนเราจะฟังเสียงจาก iPad ของข่าวประ้านั่นเองเนาะไปฟังกันสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง2โลกคอมเมนต์ถนนบักกว้างคนลาวหนีทางลูกลังมาพึ่งถนนไทยใช้เป็นทางลัดขับรถเข้าชายแดนไทยลาวเหนือทะลุลาวใต้ไม่ต้องคอยลบวัวควายมีหนุ่มลาวรายหนึ่งนะครับเขาได้ทําการรีวิวเส้นทาง จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่รายเดียวมีหลายคนเลยล่ะครับที่ชาวลาวเขาเนี่ยได้รีวิวการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันท์เมืองหลวงประเทศลาวเพื่อเดินทางไปยังลาวใต้ทั้งเมืองท่าแขกสวรรคเขตและปากเซในรีวิวนะครับหนุ่มลาวขับรถไปยังเมืองท่าแขกที่อยู่ตรงข้ามนครพนมปกติแล้วในลาวจะต้องขับรถบนถนนหมายเลข13ใต้เส้นทางเวียงจันทร์ปากซันท่าแขกระยะทางตาม GPS 340กิโลเมตร แต่ถ้าว่าหนุ่มลาวลายนี้และอีกหลายๆคนเลือกใช้อีกวิธีหนึ่งคือขับรถข้ามแม่น้ําโขงมายังประเทศไทยเพื่อทะลุปไปยังเมืองท่าแขกโดยใช้เส้นทางเวียงจันทร์ข้ามด่านมายังหนองคายอุด,ดอสออรสกลนครนครพนมเพื่อข้ามด่านกลับไปยังประเทศลาวอีกรอบที่เมืองท่าแขกระยะทางตาม GPS 300กิโลเมตรเท่ากับว่านะครับถ้าวิ่งทะลุป,ประเทศไทยจะย่นระยะทางได้กว่า40กิโลและสภาพถนนที่ต่างกันคนละโลก พราะถนนหมายเลข13ใต้ที่ประเทศลาวนะครับไอ้คือเพิ่งไปมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับถือกับล้องออหือนี่หรือถนนคือถนนที่ประเทศลาวนะครับสาภาพถนนหมายเลข13ตอนนี้มันเละมากมีหลุมบอ่อเป็นกับดักตลอดทางฝุ่นตลบไงกุ้มสูตรพีเอ็ม2.5เต็มป,ปอดทั้งๆท,ที่ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนสายหลักของประเทศลาวเลยจากลาวเหนือเชื่อมมายัางลาวใต้ก็ะจะมีถนนหมายเลข13สายนี้สายเดียวเท่านั้น ตกกันข้ามนะครับเพียงข้ามโขงมานิดเดียวเหมือนได้ข้ามมาอีกในวันที่วันหนึ่งถนนในประเทศไทยตั้งแต่ด่านหนองคายยาวไปถึงด่านนครพนมเริ่มที่ถนนมิตรภาพเข้าถนนนิตโยถึงสะพานมิตรภาพข้ามโขงเป็นถนนลาดยางระดับไฮเวย์4เลน100%เต็มจะไม่เจอ2เลนสวนทางเลยตลอดเส้นทางแถมยังฟรีอีกด้วยไม่มีการเก็บค่าผ่านทางใดๆเดี๋ยวจะเปิดคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพว่าทำไมทำไม คนลาวถึงได้แห่มาใช้ทางรัดข้ามมาขับรถทะลุฝั่งไทยก็เพราะถนนลาวเป็นแบบนี้ทางเฮาทาง13บสามนี้เที่ยวบ่ได้แล้วนี่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่รถนี่ก็เที่ยวลำบากแล้วเป็นกลุ่มเป็นบอ่ออะไรอันตรายไยเที่ยวยากแหละอดเอาเด้อพี่น้องทางหลวงเอาได้ดิ สุดยอดครับนังมาสิ่ปีนังมาเนี่ยสอทองใสปันพ้วนแล้วครับเบิ้งครับส่วนถนนในประเทศไทยนะครับในช่วงที่ออกมาจากถนนมิตรภาพแล้วเข้าสู่ถนนนิตโยแถวแถวอำเภอสว่างแดนดินเมืองในห้อยทมินเป็นสภาพนี้และหนุ่มลาวรายนี้นะครับยังขับรถไฟฟ้าอีกด้วยถ้าเลือกขับในประเทศลาวเวียงจันทร์ถึงท่าแขก340กิโลเนี่ยจะมีสถานีชาร์จเพียง หนึ่งสถานีเท่านั้นซึ่งท่าสถานีชาเลินเสียขึ้นมาก็เรียบร้อยแต่ถ้าเลือกขับทะลุมายัางประเทศไทยน้องคายอุดรสกลน,นครพนมสายนี้ระหว่างทางนะครับจะมีสถานีชาร์จกว่า20แห่งจุกๆกันเลยหนุ่มลาวรายนี้สรุปรีวิวว่าเขาใช้เวลาการเดินทางเพียงสี่ชั่วโมงจากเวียงจันทร์มายัางเมืองท่าแขกด้วยขับรถทะลุป,ประเทศไทยใช้ถนนฝั่งไทยจากเดิมนะครับถ้าหากขับที่ถนนในฝั่งประเทศลาวจะต้องมีไม่น้อยกว่า7ชั่วโมง อีกรีวิวหนึ่งนะครับก็เป็นคนลาวอีกคนนึงที่เพิ่งได้ทดลองขับรถเข้าประเทศไทยครั้งแรกจากเวียงจันทร์ไปยังเมืองตอนใต้สุดของประเทศลาวอย่างปากเซเขาเนี่ยก็ถึงกับอึง้งเรื่องน้ํามันจากเดิมขับรถเวียงจันทร์มายังเมืองปากเซจะต้องใช้น้ํามันหนึ่งถังเต็มเมแต่พอได้ลองขับรถลัดเข้าประเทศไทยทะลุเข้าปากเซเขาใช้น้ํามันแค่ครึ่งถังเท่านั้นเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะถนนไทยดีจึงประหยัดน้ํามันได้มาก เอาจริงๆแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยก็มีคนลาวที่ใช้ทางลัดแบบนี้แต่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าจะเสียเวลาที่ด่านต่อมอทั้งขาเข้าขาออกแต่ปัจจุบันนะครับการขับรถลัดเข้ามาประเทศไทยทะลุเข้าลาวอีกฝั่งแบบนี้แทาจะเป็นทางเลือกหลักทดแทนการขับรถในลาวเลยหลีกเลี่ยงถนนบ้านตัวเองกันเพราะถนนไทยอ่ะดีกว่าเดิมส่วนถนนลาวแย่ลงกว่าเดิมส่วนต่างเวลาตรงนี้จึงเพิ่มมากกว่าในอดีต แล้วก็ไม่ใช่แค่รถยนต์ส่วนตัวนะครับอย่างในโพสต์นี้ที่คนขับรถตู้รับจ้างเนี่ยเขาโพสต์ประกาศโฆษณาตามกลุ่มต่างๆในประเทศลาวก็จะมีทั้งรถตู้รับจ้างรถตู้ให้บริการแล้วก็รถตู้นําเที่ยวเขาเนี่ยจะมีวงเล็บเขียนไว้เลยนะครับว่ารถตู้ของเขาออกวิง่งให้บริการโดยเข้ามาใช้ถนนในประเทศไทยไม่ได้ขับในลาวสะดวกรวดเร็วกว่าใช้เป็นคำโฆษณากันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคนลาวจะมีคอมเมนต์ยังไงกันบ้าง เริ่มที่คอมเมนต์คนลาวท่าแรกนะครับสภาพถนนน่ะต่างกันเยอะมากคอมเมนต์ต่อมาขับรถลัดเข้าไปในประเทศไทยสบายกว่กากันหลายถนนหนทางคอมเมนต์ต่อมานะครับถนนลาวเวียงจันท์ท่าแขกต้องมีเจ็ดชั่วโมงกว่าจะถึงไหนจะหลุมบ่ออีกชาวลาวท่านต่อมานะครับซึ่งเข้ามาสอบถามเรื่องสถานีชาร์จรถไฟฟ้าที่ไทยน่ะมีสถานีชาร์จรถไฟฟ้าเยอะไหมอันนี้แอตอบแทน จากหนองคายถึงนครพนมมีอยู่ราว20สถานีชาร์จเขไม่ต่อมานะครับคอยเองก็พึ่งไปมาเวียงจันทร์ข้าวดานที่หนองคายอุดรสกลนกครพนมมุกดาหารกับข้าวลาวที่สวรรค์เขตขับรถที่ความเร็วเฉลี่ย120กิโลเมตรสบายๆเลยเขาไม่ต่อมานะครับซึ่งเขาเคยขับรถมายัางประเทศไทยแล้วคอยนะไม่ได้ชาร์จรถอยู่ไทยเลยมาชาร์จที่ท่าแขกปลายทางทีเดียว แต่ว่าใครที่มีรถไฟฟ้าวิ่งได้ไม่ไกลมากนักควรแวะชาติอยู่ที่ไทยเพื่อความชัว์คอมเมนต์ต่อมานะครับถนนอยู่ลาวรถไฟฟ้าโดดลงหลุมกลัวแบตเตอรี่จะแตกฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมานะครับซึ่งขอรีวิวเส้นทางรีวิวเส้นทางให้ดูหน่อยอยากดูถนนอยากลองไม่ขับถนนเส้นนี้ดูบ้างคอมเมนต์ต่อมานะครับซึ่งเข้ามาสอบถามเรื่องเวลาการเดินทางใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมง จากนั้นนะครับเจ้าของโพสต์ก็มาตอบว่าออกจากด่านเวียงจันทร์ห้าโมงเย็นถึงท่าแขกสี่ทุ่มคอมเมนต์ต่อนะครับว้าวถ้าถนนดีแบบนี้มันก็น่าออกเที่ยวบ่อยๆเลยคอมเมนต์ต่อมาพี่เคยไปแล้วเวียงจันทร์ปากเซออกด่านลาวเข้าหนองคายอุดรสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลและก็ข้ามไปปากเซคอมเมนต์ต่อนะครับมันก็แน่อยู่แล้วถนนในไทยนะ่ะดีกว่ามาก และก็ระยะทางใกล้ก่อด้วยคอมมนชาวลาวท่านต่อมาดีเลยข่อยก็เคยคิดคิดว่าจะไปอยู่เหมือนกันถนน,นบ้านเมืองเขาขับสบายกว่าจากนั้นนะครับก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ที่สําคัญบ่มีงวควายข้างทางด้วยคอมเมนต์ comment ต่อมานะครับทะลุเข้าประเทศไทยเลยอ้ายให้ขับสบายกว่ากันเยอะคอมเมนต์ comment ต่อมาถนนที่เมืองไทยนะ่ะขับง่ายมากคอมเมนต์ comment ต่อมาถนนบ้านเมืองเขาดีเถมยังใกล้ก่อด้วย คอมเมนต์ชาวลาวท่าต่อมานะครับถนนไทยบักกว้างเลยปลอดภัยขับรถเข้าทางไทยไปรถคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเป็นลุงป้าชาวลาวที่โพสต์ภาพการเดินทางของลุงป้าว่าประมวลภาพรีวิวการเดินทางท่องเที่ยวลาวใต้จากเวียงจันทร์โดยใช้ถนนประเทศไทยครับกระจบลงแล้วนะครับกับคอมเมนต์ของชาวลาวแต่ภาพทั้งหมดนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปในอนาคตเพราะในอนาคตสายนี้ถนนหมายเลข13ที่ประเทศลาวกำลังมีการปูถนนใหม่ โดยบริษัทรับเหมาก่อสร้างจากประเทศไทยที่ก่อสร้างในรูปแบบมาตรฐานไทยและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมแบ่งปันกันที่ช่องคอมเมนต์นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้โค้ชฮาร์กก็บงคลิปจบไปแล้วเนาะได้เรามาอ่านความคิดเห็นของพี่ีคนไทยนะว่าเพื่อนมีความคิดเห็นอะไรเนาะทุกคนความคิดเห็นทับอีน้ผมว่าเพิ่มราคาภาษีอีกอ่ะฮะ ไว้เป็นค่าซ่อมแซมถนนเพราะไทยต้องซ่อมแซมทุกปีโอ้อย่าเพิ่มเลยทุกคนเอาแต่าการเห็นใจเนาะสมมติว่าถนนไปคนลาไปเทียบไปหลายวิสันะก็อาจจะเห็นห้ถนนเปเพได้เนาะแต่ว่าทว่าบล้แล้วแต่เผิ่นเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็อยากออะเข้ากับบสามารถที่จะแบบว่าไปตัดสินใจประเทศเผิ่นได้เนาะคือแบบเขาไปเดินทางเขาข่ามไปทางประเทศเผิ่อนมนสินะเน,ะเนะาะก็เห็นให้ถนนเพิ่นเปเพแล้วทุกคนเนาะสองเนาะเพิ่มค่าเหยียบแผ่นดินนะฮะ เหมือนคนเหมือนที่เราเก็บคนไทยเมื่อเข้าโออานิกาเห็นใจคือการเนาะทุกคนเนาะบางทีเนาะอาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยที่ล่าสุดเนาะคนเราเก็บเงินอุตส่าห์กับโบแฟรขับพระเจ้ากับโบเห็นดีน้าเนาะว่าเออเป็นอย่างคือเก็บหลายมานน้นเนาะโดยส่วนตัวเนาะขับพระเจ้าขือว่านักท่องเถี่ยเนี่ยอาจจะเห็นให้อาจจะเก็บถึกเนาะเพราะว่าเขาจะมาเถี่ยมาเอามาสะมาแบบว่ามาจ่ายเงินอยู่บาทเฮาสินะเขาเนเก็บแพงอย่างเนาะแต่ว่าเพิ่นถ้าว่าเพิ่นจะเก็บเงินคนเราขึ้นสูงขึ้นเนาะ คือแบบเงิน,นเราเงินเฟอสิอาจจะเห็นให้คนเราแบบไปไทยน่อยลงอาจจะเป็นไปได้อาจจะแบบแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะคนเรากา็เลือกแนวที่สบาย,ลยแล้วทุกคนอาจจะมีคนไปอาจจะทำผู้ได้บุญนีก็อาจจะ่ได้จจดไปไปสินะเนาะสามเนาะเพื่อว,ว่าเข้มงวดตรวจสิ่งของบรรทุกมาด้วยนะฮะเพื่อลักลอบสิ่งที่ผิดกฎหมายอันนี้เห็นดีนเนาะทุกคนเนาะตรวจทุกคันเลยทุกคนเนาะบางทีอาจจะมีสิ่งที่ผิดกฎหมายขามไปเนาะสี่เนาะเข้มงวด ทะเบียนนะฮะร,รถด้วยว่าตรงไหมนะฮะการขโมยข้ามไปราวนั่นเองนะทุกคนเนาะอันนี้ก็เห็นดีเนะาะอตามระเบียบกฎหมายเนาะก็เห็นดีเลยเนาะขอมูลเห็นถันมาบอกว่าสิ่งที่ทางการไทยต้องทำนะฮะอาด่านตรวจความปลอดภัยการลักลอบนําสินค้าอาวุธยาเสพติดและอื่นเห็นดีนะทุกคนสค่าผ่านทางที่เหมาะสมโอเคนะฮะ สามแสตมเวลาเข้าออกที่แน่นอนจํานวนคนป้องกันกันหนีเมืองหนีเข้าเมืองนะฮะรับบัตรผ่านเข้าออกหรือถ่ายภาพนะฮะคนขับและผู้โดยสารด้วยนะฮะสี่เติมน้ํามันสินเชื่อในราคาและภาษีโอ้าว่าไปเอาราคาน้ํามันเพิ่มขึ้อน,นอีกโอ้นักคิดนักเลยเพราะว่ายัางทุกคนเพราะเอ่อเคล่นมายัางขาเงินเรามันอ่อนขาอยู่สินะก็เห็นใจเนาะเห็นใจ,เห,นใจเห็นใจทั้งสองผ่ายเลยทุกคนเนาะอืม พยายามเนาะอยากให้เผื่อปรับปรุงทางบ้านเฮาให boss, Aí, kind of tech, ้มันแล้วนะทุกคนเนาะเพราะว่าคือเขาไปไปสิเฮาก็เซียนว่าเผื่อเก็บทบเข่งไสิเนาะอาจจะยุ่งยากเนาะอาจจะหยุ่งยากเฮากะเพราะว่าเขาไปใส่ทางบ้านเผื่อก็เห็นทางมันเผื่อเปเพลสินะเนาะอันนี้ก็เห็นใจเข้าใจทั้ง2ฝ่ายเลยเขาใจทั้ง2ฝ่ายเลยเขาเห็นมาว่าคนไทยมีน้ำใจให้คนลาวขนาดนั้นนะคนลาวบางคนยังคอยหาเรื่องแกัดคนไทยเว้นแต่ละวันอันนี้ก็เห็นใจทุกคนโดยส่วนตัวเนาะขาพเจ้าบ่มีอคติอย่างกับคนไทยเลยนะทุกคนเนาะ แล้วก็ยังเห็นบักกลุ่มคนลราวนีคนอนนี้ก็โดยส่วนตัวขับประจามหมักเลยที่แบบเอออักติคนไทยแบบออกมาเว้าแนวนั่นแนวนี้แนวนั่นนี่บางคนเนาะบางพี่คนไทยเพิ่นอาจจะไปเบิ่งขิปเนาะที่แบบคนลราวมาเเ้วสักโอ้เฮ็ดใ้แบบเห็นพี่คนไทยมองคนลราในอีกมุมมองหนึ่งเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนาะคนลราหลายคนก็ดีนะทุกคนพี่คนไทยหลายคนแบบหักหลยเนาะเิ่นก็รสอยเหลือคนเราตลอดสินะก็เห็นแบบแบบซันแลวก็บหมักเลยเนาะ ในรายก็ตามทุกคนเนาะคลิปเ่าก็จบเพียงเราเนาะการเขาการความคิดเห็นของพี่หลายคอมเมนต์เพื่อนกับมีความมุมมองมีความเหต่างๆอันนี้ก็บรรติแล้วก็บรโทษภัยเนาะข้าพเจ้าเข้าใจเนาะเออเป็นอย่างเพื่นจังเหตุแบบสั้นเนาะอันนี้ก็เข้าใจคือกันเนาะแต่ว่าคือบ้านเฮาเนาะกัอยากอ่าซัพพอร์ตและกให้กำลังใจเนาะเอ็ดไอห้มันแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าประชาชนเราเหาก็จะได้แบบสมไสอย่างสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะคลิดพ่อกระโจมพี่นี้เนาะทุกคนเนาะสบายดีสวัสดีครับ